บายดี สวัสดีพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คน มาพบกับสองสาวแคปากเซเนาะ บ่ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทย ฝั่งอีสาน หรือว่าฝั่งต่างประเทศเนาะ ก็ขอกราบสบายดีอีกครั้งท่านผู้ชม มื้อนี้สาวแคก็สิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนเช้าว่าเฮ็ดกับข้าวอีหยังเนาะพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง กบ สาวแคก็สิมาลนกบเนาะพี่น้อง ลนกบมาแกงใส่กันกับเห็ดกระด้าง เห็ดบดนะพี่น้อง เห็ดบดนะ แต่มันแข็งแข็ง มันเป็นเห็ดกระด้างไปละ สาวแคก็เอามาแช่น้ำหั้นนะพี่น้อง แช่น้ำแล้วสาวแคก็เอามาทุบๆ เนาะ ตำ นี่สาวแคก็สิมาลนกบเลยพี่น้อง ลนกบมาแกงใส่ มันจั่งสิได้หอมๆ เนาะ ถ้าเฮาแกงใส่เลยก็บ่ได้กลิ่นหอม ถ้าลนนี่ก็สิหอมพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นวันจันทร์วันที่ 8 เนาะพี่น้อง ปี 2021 วันที่ 8 วันจันทร์แล้ว น้องก็สิครบ 2 เดือนละ เดี๋ยวครบ 2 เดือนเนาะพี่น้อง สาวแคก็สิมารีวิว มาบอกว่า อันนี้เนาะ เลี้ยงน้องเป็นจั่งใดมาจั่งใด ยากบ่ อิหยังประมาณนี้เนาะ เป็นแนวใดแน่ เลี้ยงลูกครั้งแรกหั้นนะ <laughs> บ่เคยมีลูกมาก่อนเนาะ นี่พี่น้อง โอเคพี่น้อง สาวแคข้างหม้อแล้วเนาะ เพราะว่าลนสุกแล้ว ลนแล้วเป็นที่เรียบร้อย ล้างก่อนพี่น้อง สาวแคก็สิมาเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นหน่อยๆ เนาะ นี่เฮ็ดจั่งซี้หอมเด้อพี่น้อง ลนเอามาแกงใส่เห็ดน่ะหอม แล้วก็ล้างให้มันขี้เถ้าอิหยังออกเนาะ อิหยังติด โอเคพี่น้อง สาวแคก็สิเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะ อันนี้สาวแคถือโทรศัพท์อยู่พี่น้อง เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งตอนเป็นเส้นว่าเส้นส่ำใดเนาะ เส้นใหญ่หรือเส้นน้อยพี่น้อง นี่พี่น้องเป็นเส้นๆ เรียบร้อยเนาะ ประมาณนี้พี่น้อง เอาไปแกง อันนั้นก็สิเป็นขิง เอาเป็นข่าเนาะ สาวแคก็สิใส่ข่าแกงใส่เห็ด มันจะสิได้หอมๆ แล้วก็สิมาใส่หม้อ ก็เลยหม้อก็ฟดได้ละ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งหม้อกัน หม้อฟดเลย อ่ะ ใส่มือนี่แหละ เพราะว่ามือข้างหนึ่งถือกล้อง ปกติ โอเคพี่น้องน้ำก็บ่หลายไปยังก็บ่หลายไปเนาะสาวแคก็สิมาใส่อันนี้ก็ได้พี่น้อง เห็ดที่สาวแคตำทุบเนาะ เอาเงินไปให้ค่าหมูอีกแล้วพี่น้อง 15,000แต่แม่ให้5,000ไปแล้วนึงเนาะ เงินแม่เพิ่นอยู่ในท้องเพิ่นบ่พอ อยู่ 15,000
กินซ้ำนั่นแหละสิหายมันกินซ้ำยาย
ซักยาอีกแล้วกินแล้วบ่กินต้มข้าว พี่น้อง <coughs> อันนั้นก็สิเป็นข้าวแล้วพี่น้อง หมูกินต้มข้าวขี้สู้ขี้ทางเพิ่นก็ <coughs> เอาหัวอาหารใส่น้ำ
มันบ่กินหัวอาหารน่ะ
สร้างปลามันละลายหั่นแหละ ไปเฮ็ดกินกันต่อพี่น้องวันนี้ อุ้ยสาวแคลุกขึ้น คุณตื่นมานอนแล้วพี่น้องตื่นนอนแล้วจิ้มตาเจ้าของแล้วอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว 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 ตาแป๋วแหวว นอนได้อลูกเด้อแม่ไปเฮ็ดกินเด้อลูกเด้อ เอ้ยอีหลานอนเด้ออีหลานอนเด้อ เอานี่ให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องเพิ่นมักเบิ่งสีขาวสีแดงเพิ่นมักเบิ่ง อ่ะสาวแคไปเฮ็ดกิน โอเคพี่น้องนี่สาวแคก็ โอ้ยจองนี่ตักบ่ค่อยได้ แกงของค่ะ ใส่ปิ้งนัวพี่น้องปิ้งนัว ใส่ลงไปเลย ถ้าเบิ่งตอนกินกันเลยพี่น้องแล้วมากินน้ำกันนะอุ้ยน้ำมันกบพุ่นนะยำๆยำๆเป็นตาแสบดีพี่น้องมากินน้ำกันเด้อมื้อนี้ แกงกบของสาวแค แกงกบใส่เห็ด ก็มาใส่ปลาแดกกันก่อนพี่น้อง ปลาแดกนี่ค่อนข้างเค็มแน่เนาะใส่บ่หลายปานใด โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งสาวแคก็ปรุงหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งข้าวหน่อยเบิ่งนึงสาวแคขึ้นมาหาเพิ่นตื่นเนาะ โอ้ยเห็นมือแวบๆอยู่ ว่าแต่เพิ่นนอนเลยว่าท่านนอนนี่ เบิ่งกันพี่น้องปิดแสงก่อนสิเหลื่อมตา เว้ากับผาอยู่ผู้เดียวอะ ทั้งเว้าทั้งสิหาย โอ้ยบ่มีไผเอาลูกบ่ลูกบ่โอ้ลูกตื่นมาแต่เฮิงแล้วบ่มีไผสนใจเลยบ่ลูกบ่ ฮะ บ่มีไผสนใจอีหลาบ่นี่เหรอ โอ้ โอ้ บ่มีไผสนใจลูกเว้อ บ่ลูกบ่ โอ้ บ่มีไผมากลัวอีหลาเนี่ย บ่มีไผมาอุ้มอีหลาเนี่ย นี่ อีหลาเครียดเด้ บ่ลูกบ่ โอ้ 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 <laughs> ตาแป๋วเลยตา อ่ะ สาวตาแป๋ว สาวตาแป๋ว จ๊ะเอ๋ ยิ้มนะ ยิ้มนะลูก สบายดีท่านผู้ชม ว่าซั่นติลูก สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เดินเฮ็ดหน้า เฮ็ดหน้าอีหยังหั่น หน้าสบายดีว่านั่นฮะ ฮะ ฮะ เดี๋ยวแม่สิตีข้าวให้กินนะลูกเด้อ ยินบ่ อู้ เอา อู้ เอาแม่สิตีข้าวให้ตอนนี้เลยเด้อ หน่อยนะ ซื้อมาขี้ไหลอยู่เลย นี่บอกเพิ่นมาซักยาหมูนะพี่น้อง <laughs> โอ้ ยาหมู อันนี้เขาเอิ้นว่ายาอีหยังคะ ว่าพอ
สิ้น
ยาวัคซีนเนาะ ยาวัคซีน
สิ้น
โอ้ มีควายมีงัวอีกเนาะ สีควายสีงัวก็มี หมูเป็ดไก่มีหมด ยาวัคซีน จ้า เป็นตาใหญ่อยู่บ่ นี่หมูหั่นนี่ เบิดเงินไปซื้อหมูพี่น้อง
สองโต
ตัวหางสีดำตายไป
ตาย
เออ ตัวหันจะเป็นหยังอยู่ซื่อๆ มันก็ไข่สั่นหั่นนะ มันผิดกับหมาบ่ อยู่ไกลกับหมาอีกนั่นน่ะ
พยาธิ
เออ พยาธิติดกันบ่ หมาก็พอดีตายหมด หมาก็ได้ หมาก็บ่กินเหยื่ออีก อันนี้ขี้สุเลยตั้งแต่ซื้อ บ่กินเหยื่อ เอาข้าวให้กินก็ยังบ่แนมนะ บางทีคิดเพิ่นหิวแฮงเพิ่นก็กิน
เป็นท้องแล้วหมู
เออ
แข็งมันตก ติน้ำ
เนียนก่อน เนียนก่อน มันแบบประมาณ
เข็มที่สองพี่น้อง อีกเข็มที่สอง หนึ่งเข็มที่หนึ่ง นี่เข็มที่สอง นี่ 30,000 พี่น้อง ซื้อมา 470,000 เนาะ เพิ่นว่า 480,000 แล้วขอเพิ่น ขอลด 10,000 ได้ 470,000 บัดนี้ซื้อมาก็เป็นแนวนี้พี่น้อง ขี้ไหลเลย เหยื่อก็บ่กินเนาะ บ่กินห้ำข้าวให้กินก็บ่กิน หาโลกินแต่ขี้ไก่หรือว่าอีก หญ้าหยังไปซั่นนะ กินไปจั่งซั่นแหละ ตอนเอามาก็คือควรอยู่ ท้องก็บ่แปรปานใด ท้องก็บ่ใหญ่เนาะ ตอนนี้เพิ่นบ่กินเหยื่อบ่กินหยังเด้ ท้องก็แวบไป ขี้ก็ไหลเลย มื้อหนึ่งซักยาสองเข็มพี่น้อง เข็มหนึ่ง15,000 กีบ สองเข็มก็พอดี 30 เลย บ่ได้นับตัวซื้อยาให้กินเด้พี่น้อง ซื้อยาให้กินเลย ผู้ใดว่ายาอันนั้นยาอันนี้ก็ซื้อให้กิน หมดหลายเด้หมูตัวนี้ เศร้าแค่นี้ติ แต่แค่ก็สิรีวิวให้เบิ่งเลยนะพี่น้องเนาะว่าจั่งใด ซักยาไปแล้ว สิเซาขี้บ่หรือว่าจั่งใดเนาะ